จะมีมูลค่าในตัวของมันตาม Ecosystem มันเกิดขึ้นนะครับ หลาย ๆ โครงการที่ถูกใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย พวกเราก็จะเห็นว่า โทเค็นของเขามีราคานะยกตัวอย่างเช่น Binance นะครับ หรือหลาย ๆ ที่นะครับที่ ต้องใช้ตัวกลางนะครับ หรือมีคนไป run อย่างเรื่อง Ethereum เนี่ยคนไปพัฒนาโครงการบน Ethereum มากมายนะครับ ก็ต้องใช้พลังงานที่เป็น Ethereum นะครับ คนใช้ Polygon ก็ต้องใช้ Polygon อย่างนี้นะครับ อีกหน่อยนะคนใช้ เอ่อ VeChain นะเขาต้องใช้เหรียญ ดับเบิลยู เอฟ ไอ นะถ้าเกิดว่าไปรอให้มันมีราคาแพง แปลว่าคุณเนี่ยสายไปแล้วนะตอนนี้คุณยังไม่สายนะครับ วันนี้คนที่ มองเห็นอนาคตเนี่ยถ้ารู้ว่า Bitcoin นะครับจะมีรายได้หนึ่ง Bitcoin เท่ากับ หนึ่งแสนดอลลาร์เนี่ย พวกเราก็คง ในสมัยที่มันเริ่มต้นเนี่ย ราคาเรามีเงินเท่าไหร่เราก็คงจะซื้อมันเก็บเอาไว้เลยจริงไหมครับ อันนี้เช่นกันนะครับ อนาคตนะเรายังไม่เห็นแต่เรา วิเคราะห์ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ Node ของ ITO เนี่ยมันจะขุดเหรียญที่ชื่อว่า WeFi แล้ว WeFi ก็จะเป็นเงินอยู่ในระบบ ขุดให้แบบทุกวันนะครับ ทุกวันเลยวันนี้คุณลงทุนแล้วคุณ เอ่อเริ่มที่จะ Active Node ITO เนี่ยคุณก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญ WeFi โดยที่ เหรียญ WeFi เนี่ยนะผมขอขอเรียกง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วมันจะเรียกว่าเหรียญ ดับเบิลยู เอฟ ไอ ก็คือเหรียญ WeFi นั่นแหละ มันจะถูกขุดออกมาเนี่ยหมดภายใน แปด ปีโดยที่มี total supply ทั้งสิ้นนะครับ หรือจำนวนที่จะถูกขุดขุดออกมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ล้านโทเค็น ใน หนึ่งพัน ล้านโทเค็นเนี่ยจะไม่มีใครมีในมือนะครับ เพราะเป็นระบบการขุดนะครับ ไม่มีเจ้าของก็ไม่มีอยู่ในมือล่วงหน้า หุ้นส่วน holder ไม่มีใครมีนะครับ ทุกๆคนจะต้องเริ่มขุดและรับรางวัลจากการขุดเหมือนกับบิตคอยเลย แล้วก็มีอัลกอริทึมเดียวกันก็คือมีการ halving นะครับ ในทุกๆสองปีเนี่ย จะลดการได้รับเหรียญ WeFi ลงครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการอุปสงค์อุปทานนะครับ ช่วงนี้ยังได้เหรียญเยอะอยู่ ยังขุดออกมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งวินาทีได้แปดเหรียญอยู่นะครับ อีกสองปีมันจะเหลือแค่สี่เหรียญ อีกสองปีเหลือแค่สองเหรียญ และสองปีสุดท้ายเนี่ยจะเหลือแค่เหรียญเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเราเก็งกำไร ก็ขุดตั้งแต่ตอนนี้แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นทุนมันยังถูกอยู่มากเลยนะครับ แล้วเหรียญ WeFi เอาไว้ใช้ทำอะไร เหรียญ WeFi เนี่ยก็พูดง่ายว่ามันก็เป็นเงินนั่นแหละครับ อีกหน่อยใครมีเหรียญ WeFi ระบบก็บอกเลยนะครับ เอาไว้ค้ำประกันในการกู้ยืมเงินในระบบของธนาคารนะครับ WeFi ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะฮะที่มันเยอะจริงก็คือดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นธนาคารเนี่ยแล้วเขาปล่อยสินเชื่อได้ แล้วคนต้องการที่จะกู้เนี่ยต้องใช้เหรียญ WeFi ในการค้ำประกันอีกหน่อย ใครๆก็จะต้องมาหาเหรียญ WeFi แน่นอน แล้วก็ตัวโครงการเขาวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยนะครับ ว่าเขาจะต้องผลักดันเหรียญของเขาเนี่ยให้ขึ้นไปติดอยู่ใน Coin Market Cap นะไม่เกินอันดับที่ หนึ่งร้อยนะเพื่อสร้างมูลค่าตลาดที่ หนึ่งหมื่น ล้าน นะใน ห้า ปีนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ดีที่สุดนะติด ยี่สิบ อันดับ นั่นหมายความว่า สมมุติเลยนะครับ ว่าสมมติขุดออกมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ล้านเนี่ยแล้วมูลค่าตลาด หนึ่งพัน ล้านโทเค็นเนี่ยขุดออกมาหมดเลย แต่มูลค่าตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ นั่นแปลว่าหนึ่งโทเค็นของ WeFi จะมีราคาอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่า ห้า ปีเนี่ยมันยังขุดออกมาไม่หมดนะเหรียญยังออกมายังออกมาไม่หมดแน่นอนอาจจะออกมาแค่อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนั่นแปลว่าหนึ่งโทเค็นเนี่ยอาจจะสูงกว่า สิบ ดอลลาร์ก็ได้ นะครับยังไม่รวมความนิยมที่จะเกิดขึ้นนะถ้าถ้าเกิดมีคนต้องการหรือรู้จักเหรียญ WeFi เยอะๆและมีคนมาใช้งานเยอะๆเนี่ยราคาของมันก็อาจจะสูงกว่า สิบ ดอลลาร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็แกล้งลืมๆไปก่อนนะครับขุดแล้วก็เก็บเก็บถือๆเอาไว้ก่อนก่อนนะครับเรามาช่วยกันสร้าง community ของ WeFi ตัวระบบการขุดเนี่ยตอนนี้กระจายอำนาจไปทั่วโลกแล้วนะครับ สี่สิบ ประเทศนะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยมั่นใจได้นะครับว่าโครงการนี้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะครับเดี๋ยวไป ไป ดูว่า ตัวของ node นะครับหรือการได้รับรางวัลเนี่ยเราก็ตรวจสอบได้ตลอดเวลาแบบ real time เป็นวินาทีเลยนะครับตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาใช้งานแล้วเนี่ยมีหลายท่านที่อยู่ในห้องก็เริ่มใช้งานกันแล้วนะครับก็คือ ปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว Visa WeFi ตอนนี้เป็น ตัวบัตรเสมือนที่อยู่ใน อยู่ในเครื่องของเรานะครับสามารถใช้งานร่วมกับ Wallet ต่างๆได้นะครับแล้วก็บัตรจริงตอนนี้หลายประเทศนะครับก็เริ่มได้รับกันแล้ว นะครับ ส่วนตัวของธนาคาร Deobank เนี่ยอีกหน่อยนะครับอีกหน่อยมันจะสามารถทำการ พี ทู พี พี ทู พี ก็คือการแลกเปลี่ยน เหมือนเราเหมือนเราซื้อขายเหรียญผ่าน Binance เนี่ย ใครมี ยู เอส ดี ที ต้องการขายเป็นเงินบาท นะครับใครมีเงินบาทต้องการซื้อ ยู เอส ดี ที ก็คือลักษณะอารมณ์แบบนั้นนะแต่ของเราจะเป็นการ พี ทู พี Energy นะครับ Energy ที่ได้เนี่ยมันจะถูกใช้เป็นเป็นส่วนลดเป็นพลังงานเป็นเงินที่อยู่ในระบบของ WeFi อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ขุดนะครับไม่ได้ stake ก็จะไม่มี Energy นะครับแล้วถ้าเกิดใช้ Energy เนี่ยมันสามารถประหยัดกว่าการใช้ ยู เอส ดี ที เนี่ยคนก็อยากจะมาเปลี่ยน ยู เอส ดี ที เป็น Energy นะครับเพื่อที่จะลด ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้น Energy จะมีราคาในเร็วๆนี้ในอนาคตใครที่ยังไม่ฟาร์ม Energy เนี่ยเดี๋ยวไปเรียนรู้วิธีการฟาร์ม Energy ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการระบบ Payment เนี่ยใครที่ใช้บัตร Visa ของ WeFi ก็มั่นใจได้เลยว่าเชื่อมต่อได้กับทุกทุก Wallet ที่เป็นระบบ Pay นะครับระบบ Pay ในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามแล้วก็ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ใดๆนะครับที่ ที่เป็นระบบการจ่ายเนี่ยสามารถเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวบัตร crypto card เนี่ยก็เป็นบัตร crypto card ระดับ เกรด A นะครับ ใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเชื่อมต่อกับ Wallet ไม่ได้แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทุกคนใช้งานเนี่ยก็ confirm แล้วว่าใช้งานดีมาก ที่สำคัญก็คือว่า ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะทำให้ค่าธรรมเนียมหรือค่า fee เนี่ยถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดมาเปรียบเทียบเนี่ย Bybit เนี่ยยังถูกอยู่นะครับประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับอีกหน่อยนะครับ WeFi จะถูกกว่า เพราะจะตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นการขยายผู้ใช้บัตรอยู่นะครับ ระบบ Energy ยังไม่สมบูรณ์ดี เดี๋ยวระบบ Energy เสร็จแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมของ WeFi จะถูกที่สุดในท้องตลาดแน่นอน นะครับ อันนี้ก็คือตัวสิ่งที่เตรียมไว้นะครับว่าสำหรับคนที่มี Energy เนี่ยจะมาใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ สูงสุดเนี่ยจะลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จาก สาม สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ตัว Wallet นะครับสำคัญมากๆนะครับ เอ๊ะทำยังไงถึงคนจะมีคนมาใช้ Wallet ของ WeFi เยอะๆ มันดึงดูดคนมาใช้เองครับ เพราะว่าในตัว Wallet ของ WeFi เนี่ยคนที่เอา Stablecoin มาเก็บไว้เนี่ย Stablecoin นะครับ จะได้รับผลตอบแทนรายปีนะครับ earn เนี่ยสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ สร้าง ความต้องการหรือสร้างสร้างอุปสงค์ให้เกิดขึ้นนะครับ อ่ะวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่อง Energy ให้เราเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ คือ Energy เนี่ยคือโปรแกรมในการที่จะสร้าง สร้างการ